ป๋าใหญ่ครับ เดินดูงานนะ หาเสา โอ้ นี่ครับมาไกลวันนี้อำเภอห้วยลาดนะ กำลังทำสวนน้ำนะสวนน้ำแดนเนรมิตครับ โอ้หนูใครขึ้นไปถ่ายเนาะ ไม่ ยอด ช่องไหนเนาะนี่ เอาอะไรบ้าง
สบายดีครับ
โอ้สบายดีครับเมื่อวานไหนว่าจะกินยาแล้วเมื่อวาน
โอ้กินแล้วเมื่อวานน่ะ <laughs> ลุกไม่ไหวแล้ว
<laughs> เอาอะไร มาลิง โอ้ ย ฝีมือจริง เดี๋ยวลิงให้ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะอ๊อดดั้มซิ่งอ่ะ ว่าอากาศร้อนนะ อยู่กับเจ้ามักทีครับงานด่วนงานด่วน น่าจะอยู่นี่แล้ว 2-3 วันเลย นี่ ขุดสระครับ วิ่งปากบ่อนะวิ่งกันอยู่4 คันครับ นี่ ลุยงานเหมือนเดิมนะไม่ได้หยุดครับ งานคุณภาพงานก็มาเยอะครับ โอ้ดินเหนียวล้วนๆเลยแข็งโป๊กครับ แห้งจิ๊บเลยนะ นี่ คุณปูครับ ป๋าเด่นนะ นี่ป๋าใหญ่ครับ เดินดูงานนะ เกาสโลปในตัวนะ ถอย ในป่า หาเสา โอ้ ป่าใหญ่ครับเนี่ยป่าเด่น โอ้งัดงัดโอ้โหแข็งโป๊กครับ งานแต่ละงานนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่ทีมงานเราไม่หนีนะ ไม่เคยทิ้งงานครับเอาจนพอใจนะเอาจนสวยงามแป๊ดเลยครับ นี่ เจอลูกลังนะ เจอลูกลังแดงด้วย สวยเลยนะ นี่สุดเอื้อมมือเลย ลึกประมาณ4 เมตรนะ ชมกันยาวๆครับต่อเนื่องเลยนะ งานนี้เป็น นี่ครับมาไกลวันนี้อำเภอห้วยลาดนะ กำลังทำสวนน้ำนะสวนน้ำแดนเนรมิตครับ โอ้หนูใครขึ้นไปถ่ายหนู ไม่ ยอด ช่องไหนเนาะเนี่ย นี่ เมื่อกี้ 0.6 ครับ ใส่ประมาณโอ้โหใส่เป็นงานเหมาเลยนะ ใส่เยอะครับ ไม่ เต็มอุ้มนะเตยวนนะ งานคุณภาพต้องมาก่อนนะ ไปแล้วคุณปู่ เกา นี่ เกาสโลปนะ ถือว่าฝีมือจัดเหมือนกันนะ เสียยวน ปั้นคันไปด้วยนะ เสียพงครับ ไม่ดูการกินดิน ว้าว เอาอะไรมา
สบายดีครับ
โอ้สบายดีครับเมื่อวานไหนว่าจะกินยาแล้วเมื่อวาน
โอ้กินแล้วเมื่อวานน่ะ <laughs> ลุกไม่ไหวแล้ว
ป๋าเป็นไงไม่รู้ป๋าจิก
ปวดหมดเลย
ลุงจิกเป็นไงบ้างไม่รู้
เด็กก็ไม่เป็นไรแล้ว
สงสัย
ว่าจะมานี่แหละ
แน่ มาไหมวันนี้
พอดีไปเติมน้ำมัน <laughs> ตามไหนว่าชีไง น้ำมันก็ได้ใส่ตัวเปียกหมด
<laughs> หัวใจนะ
แล้ววิ่งกลับบ้านคืน
<laughs> ดวงไม่ดีเลยช่วงนี้นะ <laughs> ป๋าจิกพ่อป๋าจิก ลุงกี้กับไทยนู่นแหละลุงกี้ ไทยอยู่คนเดียวนู่นนั่นแหละ โอ้เจอลูกลังด้วยนี่ ลูกลังสวยที่ป่ะ
ยายยังสวยเลยดิ
เอาออกสต็อกบ่ สวยเลยหนูนู่นน่ะเจออีกแล้วหนู ลูกลังลูกลัง สวยเลยเนี่ย
เออโค้งเลยดิ
แข็งโป๊กเนาะ แทนที่จะเปลี่ยนชุดแล้วก็มา กลับบ้านเลย
อ๋อเดได้ใจเหมือนกัน
โอ้ แดด มีแข็งเลย3 เมตร 4 เมตรยังแห้งกิ๊บเนาะ ฝนนี่สุดยอดเลยอะ เรียบร้อยครับ เสียพุง รีดมุม ดูดีลาดีลา รีดสโลปครับ นี่ ปาทิ้งสระเบิดครับตัวจริงเสียงจริง นี่เลย เก็บ slope ไปในตัวนะ นี่ เอาอะไร มาลิง โอ้
ฝีมือไม่ถึง
ย ฝีมือไม่ถึง
ยืนตรงนู้นนะใครบอก
เดี๋ยวลิงให้ นี่ เออ นี่
ดูบอกว่า
นี่
แล้ว
มันพองขึ้นมามันคนท้องหนู ต้องเอากระดานมารีดดู <laughs> นี่ ดูท่ายืน นั่นแหละ เออ สวย พอแล้วไปไกลแล้ว <laughs> นี่ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ